หลังจากคลิปแรกเรา ชุบคมนะครับเดี๋ยวต้นกล้วยผ่านไปนะครับ เราก็จะได้มาประมาณนี้นะครับได้มาประมาณนี้ ถ้าเรามองมุมตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีสะเก็ดที่ถลอกออกเล็กๆก็คือแนวชุบนะครับ เราจะไม่เอาตะไบแต่งเราจะไม่เอาตะไบถูเช็คความแข็งละนะครับ เพราะว่ามันมีถลอกออกมานิดนึงแสดงว่าแข็งอยู่นะครับแสดงว่าแข็งอยู่ แต่อุณหภูมิชุบตัวนี้ผมชุบไม่สูงนะครับชุบไม่สูง นะครับแค่ถ้ามองที่สว่างเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดว่ามันแดงประมาณไหนนะครับอาจจะไม่เห็นสีเหล็กว่ามันแดงประมาณไหนแต่ว่าถ้ามองในพื้นที่มืดก็ พอพอมองเห็นอยู่นะครับแต่มันไม่แข็งมากนะครับ มันไม่แข็งมาก ทีนี้มารับ คร่าวๆนะครับ มันจะรับยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น คมเนี่ยมันเป็นสอง step นะครับ แต่เอาแค่ให้พอเห็นนะครับ เอาแค่ให้พอเห็นแนวคมจริงๆแล้วถ้าสมมติเป็นมีดเนี่ยมันจะสามารถ กรีดกระดาษปื๊ดเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันช่วงคมมันสั้นนะครับถ้ามัน มันช่วงคมมันเป็นสอง step นะครับมันรับยากนะครับ ช่วงคมสั้นสอง step รับยาก ก็จะเอาแค่ให้พอมองเห็น พอ เกสรมันออกนะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบละนะครับ จะทดสอบละ แค่นี้แหละแค่ให้ พอเป็นแนวทางนะครับแค่พอเป็นแนวทาง อ่ะทีนี้เรามาดูด้วยภาพขยายนะครับ ภาพขยายในส่วนตัวนี้นะครับ ภาพขยายในส่วนตัวนี้เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับมันจะมีสอง step นะครับ อีกฝั่งดำๆนี่ผมยังไม่ยังไม่ได้รับนะครับ นะครับเหมือนกัน ก็คือในส่วนของ ในส่วนของตัวตัวตรงนี้ก็คือคม V นะครับ V มันถึงตรงนี้ตัวนี้ก็จะเป็น convex แก้มบางนะครับ ตัวนี้จะบางกว่านะครับตัวนี้จะบางกว่า นี่คือปัญหานะครับปัญหาที่ช่าง ช่างหรือว่าคนขายมีดที่ปวดหัวก็คือ ลูกค้าซื้อมีดไปแล้วก็เอาไปฟันตะปูฟันอะไรแล้วทีนี้ มันทำให้มีดเสียหายนะครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุมันเกิดจาก เราขาดความเข้าใจ ว่า ในแต่ละการทำงานมันจะมีความหนาของมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู แค่ชุบต้นกล้วยนะครับ แค่ชุบต้นกล้วยเรามาดูว่ามันจะฟันเหล็กได้ไหมนะครับ มันก็จะคมระดับหนึ่งแต่แต่ไม่แต่ไม่คมมากนะครับเพราะว่าเรารับไม่นานนะครับ จริงๆแล้วมันต้องรับนานๆนะครับจริงๆแล้วมันต้องรับนานๆแต่เราเอาดูดูแนวคมเอาแล้วกันนะครับ ดูเอาแนวคมว่ามันจะยุบไม่ยุบนะครับ อ่ะ ตะปูเลยนะครับ ผมจะไม่ใช้มีดนะครับเพราะว่า มันเป็นข้อห้ามครูบาอาจารย์ห้ามใช้มีดฟันเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยสร้างเอาตัวนี้เอานะครับ เราเลยสร้างตัวนี้เอา จำลอง ให้มันคล้ายๆมีดนั่นแหละนะครับแต่ผมจะใช้ในส่วนของคม วี นะครับ เราใช้ในส่วนของคม วี ในการตัดตะปูนะครับ เห็นไหมครับ มาดูในส่วนของคมนะครับ มาดูในส่วนของคม เห็นไหมครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีบุบสลายเลยนะครับ ไม่มีบุบสลายเลยอ่ะอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตะปูเมื่อกี้นี้หายไปแล้วนะครับ กระเด็นไปไหนไม่รู้นะครับเอาใหม่นะครับ อ่ะเอาตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ตัวนี้ผมจะไม่ ไม่ให้ขาดนะครับแต่พยายามไม่ให้ขาดเพื่อที่จะเอา มาให้ดูนะครับ ก็คือใช้พื้นที่คม วี เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ขาดจนได้นะครับ กระเด็นไปละนะครับ กระเด็นไปฝั่งโน้นนะครับ เห็นไหมครับว่า คมยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีสึกหรอเลยนะครับ ไม่มีสึกหรอเลยถ้าสมมุติเราดูใน ภาพขยายอ่ะ ทีนี้ผมจะให้ดูภาพขยายนะครับ เห็นไหมครับพื้นที่ตรงที่ พื้นที่ตรงที่เราใช้ตัดตะปูเมื่อกี้นี้นะครับ พื้นที่ที่เราใช้ตัดตะปูเมื่อกี้นี้มันจะมี ดำๆนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีดำๆขั้นอยู่ ถ้าเรามองชัดๆนะครับถ้าเรามองชัดๆเราจะเห็นว่าในส่วนปลายเนี่ย ไม่มีสีดำเลย นะครับไม่มีสีดำเลยนั่นเป็นเพราะว่า เวลาเราตอกเข้าไปในเหล็กเนี่ย พอมันจมเข้าไปในเหล็กนิดนึงเนี่ย พื้นที่หน้าคมนี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับมันจะเป็นในส่วนของแก้มแก้มด้านข้างที่มันเบ่งให้ตะปูเนี่ย ผลักกันออกนะครับเบ่งให้ตะปูหรือเหล็กเนี่ยผลักกันออก ให้มันขาดนะครับ ให้มันขาดก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือ นี่คือเหตุผลว่าทำไม มีด มันถึงตัดตะปูได้โดยที่มีดเนี่ยยังกลับมากรีดกระดาษได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่คม V ถ้าเป็น convex นะครับถ้าเป็น convex มันก็ตัดเพียงแต่ว่าไอ้สันตัวนี้มันจะไม่มีแค่นั้นเอง แต่ในความหนามันก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะครับในความหนาคล้ายๆอย่างนี้ ถ้าตราบใดที่ยังหนาคล้ายๆอย่างนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น V ลักษณะอย่างนี้หรือว่า V ลักษณะนี้หรือว่าเป็น เป็น convex ที่โค้ง slope เข้าไปเนี่ย แต่ใดที่มันหนาเนี่ย เวลาเราเอาไปฟันมันก็จะไม่เป็นไรนะครับยังไงยังไงมันก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นลักษณะของมีดที่ ชุบนะครับชุบผ่านการชุบแข็งไม่ว่าจะ ชุบสูงชุบ ต่ำนะครับชุบสูงชุบต่ำถ้าเราเอาไปฟันเหล็ก ถ้าความหนาพอที่จะอยู่ในระดับที่จะทานได้เนี่ยยังไงยังไงคมมีดมันก็ไม่เสียหายนะครับแต่ว่าปัญหามันจะเกิดตรงที่ว่าถ้าเวลาเราเอามีดไปฟันไม้มันจะฟันไม่ค่อยเข้านะครับ อ่ะแล้วทีนี้ผมจะลองไอ้ตัวนี้ดู นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่ง แต่ต้องบอกก่อนนะอีกฝั่งหนึ่งนี้โอกาสที่เสียหายมีเพราะว่ามันบางนะครับเพราะว่ามันบางอ่ะเราดูกันนะครับ เข้ามาประมาณนี้นะครับเข้ามาประมาณนี้ ดูว่ามันจะเสียหายหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ นี่คือคำตอบว่าทำไม ทำไมเวลาเราเห็นเขารีวิวมีดเขาเอามีดฟันเหล็ก เปิดออกมาปุ๊บก็คือไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คือฟันดะเลยนะครับฟันดะอะไรเลยมีดก็เอามากรีดกระดาษชบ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 นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า คมมันเป็นลักษณะหนึ่งคม V สอง convex แก้มหนานะครับหนึ่ง V สอง convex แก้มหนาและทีนี้ พอมีคนซื้อมีดไปแล้วไปใช้ นะครับไปฟันเหล็กฟันอะไรเหมือนเดิมนี่แหละแล้วคมมีดบิดมาไม่เป็นท่านะครับ เสียหายไม่เป็นท่าแล้วก็เข้าใจผิดว่ามีดเนี่ยชุบมาไม่ดีนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือ เราใช้ผิดประเภทนะครับเราใช้ผิดแบบนะครับเพราะว่าที่เขาฟันโชว์นะหนึ่งคมมันหนานะครับ ถ้าไม่หนาก็เป็นคม V นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ด้วยเหล็กถ้าสมมติว่าเหล็กดีนะครับเหล็กดีในส่วนของแก้มมันจะสามารถทำได้บางขึ้นนะครับ บางบางมากกว่าเหล็กที่ไม่ดีนะครับนี่คือสาเหตุที่ทำให้มีดเนี่ยมันคมกว่ากันนะครับเพราะว่าถ้ามีดยิ่งเหล็กเกรดสูงๆเนี่ยยิ่งทำได้บางมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันจะต้องยังอยู่ในความบางที่เหมาะสมด้วยไม่งั้นมันก็พังเหมือนเดิมนะครับนี่ก็จะเป็น ความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับความรู้อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วส่วนมากแล้วที่เขาฟันโชว์ๆกัน เขาจะไม่ค่อยชี้ชัดในรายละเอียดว่ามีดเขาหนาบางแค่ไหนในส่วนของหน้าคม นะครับนี่คือเคล็ดลับมันมีง่ายๆแค่นี้แหละนะครับมันไม่มีอะไรมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะฟันได้เฉพาะเหล็กที่ไม่ชุบแข็งนะครับในส่วนของมีดที่ชุบแข็งแล้วจะฟันในส่วนของตะปู ลวดก่อสร้างได้นะครับแต่ถ้าเป็นลวดสปริง เหล็กสปริงก็ไม่ได้ก็พังเหมือนกันนะครับเพราะว่าความแข็งความแข็งมันเนี่ย มัน สูสีกันมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อลองลวดก่อสร้างบ้างนะครับนี่คือลวดก่อสร้างนะครับ เห็นไหมครับขาดอย่างง่ายดายนะครับทั้งที่คมมีดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไม เขาฟันโชว์กันดีจังนะครับ ฟันไอ้พวกเหล็กฟันลวดฟันอะไรฟันลวดหนามนะครับลวดหนามมันก็ไม่ได้ชุบแข็งนะครับลวดหนามก็ไม่ได้ชุบแข็งมันก็เลย ใช้ได้เหมือนกันก็เลยก็เลยฟันได้เหมือนกันนะครับ เทคนิคง่ายๆถ้าอยากได้ มีดฟันเหล็กได้ก็งัดองศาขึ้นแล้วก็ทำให้มันเป็น V สอนอย่างนี้ แค่นั้นเองนะครับไม่ยากนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ